สาลี่อะไร
คะแนน 120,000อ่ะไม่เห็นรู้ตัวเลย
ฮะ
คะแนน120,000แล้วไม่เห็นรู้ตัวเลย ไปสัก 200,000ไป
วันก่อนที่พี่นายเอาเข้ามา10ตัวนั่นนะ
ขอดูแป๊บ ช่องตัวเอง Q&A มีคนถามเข้ามากี่คนแล้ว
ไม่ไหวละคัน
ไม่มีใครถามจริงรอปีหน้าเลยนะเว้ย
ถูกลบเท่าไหร่นะ เจ็ด ก็วันก่อนพี่นายเอาเข้ามา10ตัวไงแล้วขายเนี่ยตรงนี้เท่าไหร่
เมื่อกี้เอื้อมมือไปหยิบขนมอยู่ โอ้ยคันอีกแล้วไม่เป็นไร
เขียนสำเนาเป็นเสานำ
อ่าฮะใช่
ดูหน่อยนี่มีคนตอบอะไรเข้ามาไหม
อุ้ย
เราโอนตีสอง
กูส่งรูปอะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่มีใครตอบรอปีหน้า
ไม่ เพราะปกติโลชั่นเราไม่ได้ทำ
รอปีหน้า
สีนี้นี่ ก็โนโนโอนตินโอนติน พูดถึงโอนติน
สิ่งที่คนอื่นจะทำแต่สิ่งที่ไอ้ทำก็คือใส่อายุไอ้ไปคือ มันเกรียนเกินไปไอ้รับไม่ได้ เกเกิน แสนห้านะ อะไรอย่าบอกนะว่าโหลดมาเล่นด้วยนั่นแหละ
ฮะ
ไม่มีอะไรเล่นก็เล่นสเวย์แหละ
ไม่มีอะไรเล่นผมเล่นในเนี่ย เกมใน Y8 Y8 มือถือเล่นแบบเล่นเกมที่อยู่ในคอมได้ อายุ65 ปี โคตรเจ๋ง
อีเหี้ย
อะไร
เอาไงต่อดีอะกดหน่อยก็ได้ปะ ขอต่อยหน่อย แม่งตายตอนคะแนน160,000จะ170,000อยู่แล้ว คือเป้าหมายตั้งไว้200,000ไง แล้วเสียสี่กุญแจเย้โคตรเปลืองเลย แต่ก็ต้องยอมกดนะ
เบื่อ
เฮ้ย ไอ้แล้วก็มีก็ไม่บอกกู
ไม่บอกว่าอะไรวะ
คือ แม่งเกรียนมากมันมีป้ายอันหนึ่งอ่ะมันบังเลยป้ายไอ้ป้ายที่มันเป็นป้ายให้ กิ้งลงแต่ว่ามันสูงสูงอ่ะ
อือฮึ
แล้วมันก็บังรถไฟไม่เห็นรถไฟที่อยู่ด้านหลังก็เลยแบบออกข้างแล้วก็จะไปตรงด้านหลังไอ้แผ่นสูงๆต่อพอไปปุ๊บไอ้ชนรถไฟเต็มๆเลย
อืมอืม
แล้วคะแนน170,000เพิ่งเสียไปสี่กุญแจ
อืมหืม
จริงๆรวมๆก็เจ็ดแล้วแหละเจ็ดกุญแจ
สภาพแบบนี้ ผมถึงกับต้องไปเล่นหุ้นเลย เอ้า อินเทอร์เน็ตมันหลุดเลย เฮ้ย คนโดนแบน1 วันอยู่ จอยตามเขาหน่อยดีกว่า
ตังค์2,000กดโฆษณา เลย
คนที่โดนแบนตลอดชีวิตแต่พอไปทักไปอีกทีโดนแบน1 วันอยู่ ออนอยู่อะ
กูพูดถึงการโดนแบนแล้วก็นึกถึงคนคนหนึ่งอะ
ใคร
คุณก็น่าจะรู้ไหม
เฮ้ย
ใช่เป็นคนแรกที่เคยโดนแบนในดิสเรา
ฮาซานแฮกจาก100,000กลายเป็น8 ล้าน visit อะ คนเยี่ยมชมจาก100,000เป็น 100,000เป็น8 ล้าน ก็เจ๋งว่ะ แล้วเขาอยู่ไหนเนี่ย ชั้นสองเหรอ ดูไหนอย Bro, what are you guys doing here, man? อร่อยวะ
ไปคิดคอนเทนต์ลง YouTube หน่อยเลย
อะไรเนี่ย EP 1คอนเทนต์อะไรเนี่ย
พี่ ไม่รู้คอนเทนต์ทำ YouTube ผมมีอะไรให้ดู
ผมหมายถึงคอนเทนต์ชื่อว่าคอนเทนต์อะไร
มันก็ไม่ตรง มันก็กว้างไปดิอ่ะเห็นที่แชร์หน้าจออยู่ไหม
ไม่เห็นเขาเล่นเกมอยู่
โบ คือผมอยากจะให้ดูว่า ใน description ของช่องผมอ่ะ มันแปลกๆอะพี่ที่มันอธิบาย ตรงคำอธิบายอะ ผมกดเข้าไปดูปุ๊บแล้ว ผมก็เจออะไรไม่รู้มันเขียนว่า อะไรวะ มันขึ้นเอง มันเป็นเองอะพี่แบบคือว่าซื้อเสื้อใน Roblox จริงๆได้ที่ แล้วก็ อะไรไม่รู้อ่ะ
อืม แปลกๆนะ แปลกๆนะ
มันเขียนงี้จริงๆเหรอพี่
ฮะ
อ๋อผมรู้แล้วเพราะอะไร
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะผมอ่ะ เพราะกูจะมาหลอกโปรโมทร้านยังไงเลยสัสเฮ้ยมันติดกับดักกูนะไม่ใช่ ข้าต้องการ เสื้อเจ๋งๆเลยมาราคาถูกเสื้อผ้าเสื้อฟ้ากระจายแสงแล้วก็ไม่ดี กลุ่มคาเฟ่บิ๊กเอฟซี โคตรเจ๋ง
นี่นะครับ เรายังไม่ทันได้ให้เขาโฆษณาเลยครับ เขาโฆษณาให้เองเลยครับ อือหือโคตรเจ๋งว่ะ โคตรเจ๋งเลย ขายเสื้อ Uzi หน่อยดีกว่าในเกม ขายเสื้อ Uzi หน่อย เสื้อ Uzi อยู่ไหน มันไม่มีเหรอ ทำไมมันไม่มี นี่เจ้าของเสื้อเลยเนี่ย นี่เจ้าของเสื้อเลยเนี่ยทำไมไม่มี เขาทำอะไรกันเนี่ย เขาทำอะไรกันเนี่ย ผมอยากรู้ เขาทำอะไรกัน เกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วใครแอดมาเนี่ย
คอนเทนต์หมดคอนเทนต์เลยอะเทนต์อะไรเดีย
อื้อหือป้ายโคตรใหญ่ ผมบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าคอนเทนต์อะไร คอนเทนต์อะไรเนี่ย บอกแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ ก็คอนเทนต์อะไรนั่นแหละ แต่ว่า คือมันกว้างไปไง จะย่อให้มันคิดได้ง่ายกว่าเดิม คอนเทนต์อะไรมันมีหลายรูปแบบมากเลยใช่ไหม มันก็เลยพยายามจะคิดอยู่แบบย่อให้มันคิดง่ายขึ้น ไม่งั้นสมองระเบิด
นะ
ไอ้คนแอปเนี่ยเหรอ รอคอลแลบกันดีกว่า แล้วค่อยเลือกที่จะลง แล้วค่อยเลือกที่จะลงคลิป รอคอลแลบกับเกย์คนหนึ่ง
จะคอลแลบกับใครอะ
ไม่บอก
ทำไมไอ้
เพื่อนเจ้านั่นแหละ
ทำไมไอ้เดฟดีไซน์มันเข้าออกเกมบ่อยยังวะ มันเข้าออกเกมโคตรบ่อย มันเข้าโคตรบ่อยอะไร I am also admin in some YouTuber group. ยูทูบเบอร์ 4,000 ซับ กลุ่มมีอยู่ 20 กว่าคน ดีเนาะ Right Sarah ซาร่า ยาบรรเทาปวดลดไข้ 500 มิลลิกรัม ซาร่าค่ะ ผมอยากรู้ว่าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ซาร่าบ้าง อยากรู้ ไม่ใช่ดิ ใครเป็นติ่งซาร่าบ้าง ใครซิมซาร่าบ้าง เดี๋ยวผมจะทำให้มันเป็นซาร่า ยาบรรเทาปวดลดไข้ 500 มิลลิกรัม ซาร่า เฮ้ย ทำไมไม่พูดกันเลยเว้ย ทำไมไม่พูดกันเลย โหล
ฮะ
อ๋อ โอเค นะ
เล่นเกมอยู่ เล่นเกม
ผมอยากรู้ว่าใครเป็นติ่งซาร่าบ้าง ผมจะทำให้เขานั้นตายให้หมด ด้วยการพูดว่าเขาเป็นซาร่า 500 มิลลิกรัม ซาร่า ยาบรรเทาปวดลดไข้ ซาร่า ยาบรรเทาปวดลดไข้ 500 มิลลิกรัม ซาร่า ซาร่า กลุ่มอะไรเนี่ย ซาร่า เฮ้ย ยังอยู่ไหมเนี่ย เงียบมากเลยเนี่ย อ๋อ โอเค ยังอยู่ ยังอยู่
อยู่ แต่พยายามคิดอยู่
แท็ก เรามาดู
ทำอะไรดีครับ
คนนี้หน่อยครับ ฮาซาน คนเสื้อเหลือง เขานั้นเป็นเดฟ มีผู้เยี่ยมชมแปดละ อยู่ไหนวะ ทำไมผู้เยี่ยมชมเขาเหลือ 190,000 เมื่อกี้นี้ยัง 8 ล้านอยู่เลยไม่ใช่เหรอ เกิดอะไรขึ้นที่นี่วะ
ไอ้กล้วยปิ้งไหนจริง แป๊บนึงนะ
เขาก็แค่สู้กันอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไอ้ได้ส่งรูปไอ้กิฟมีมันนี่แบบหยุดซิมซะยัง
ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ส่งรูป เอามาทำเป็นอีโมจิเลยแหละ
ไม่ หมายถึงว่าส่งให้ไอ้กล้วยปิ้งยัง
อ๋อ อันนั้นยัง
ทั้งสองเลยใช่ไหม จะได้ส่ง
เออ ทั้งสอง ส่งแค่ไอ้หยุดซิมอะ
อ๋อ โอเค ก็ส่งมาสองรูปอะ
หัวใจซาร่า ซาร่า ยาบรรเทาปวดลดไข้ 500 มิลลิกรัม
ตกใจขั้นรุนแรง อีกแล้ว งั้นส่งรูป เอ้ย กล้วยปิ้งโดนแปลงเพศ แล้วก็ปัดแชททิ้งเลย
กล้วยปิ้งโดนแปลงเพศ
ไม่คุยด้วยแล้ว
คุณจะส่งภาพอะไรนะ กล้วยปิ้งโดนแปลงพูด ใครมันวันนาบีเฟนวะ มันไปแล้ว วิ่งด้วยความเร็ว 1,500,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกมเก่าสองเกมอยู่ด้านหลัง เกมใหม่สองเกมอยู่ด้านหน้า แล้วก็กลุ่มหนึ่ง โลเข้ากลุ่มนี้ด้วย กลุ่มนี้มี 13,000 มีใช่มี 10,000 กับอีก 300 คนอยู่ในกลุ่มเนี่ย กลุ่มเนี้ย เข้ารีบเข้ากลุ่มเร็วจะได้เอากำไร อยากได้กำไร มาเปลี่ยนชื่อกลุ่ม คาเฟ่บ็อกเป็นกล้วยปิ้งของแท้ ชีวิตไร้สาระ ค่อยๆหันไปหาฮัสแซนของเราครับ
อะไรผมแค่ส่งรูปไอ้เนี่ย
อะไรอะ
รูปเขาโดนแปลงเพศ แล้วก็ส่งรูปตกใจขั้นรุนแรงมา แล้วก็บอกแบบโคตรรุนแรง แสดงว่าตกใจจริง
โอ้โหอะไรอีก โอ้ยหน่อยพวกนี้นี่ เอ้าแล้วเขาหายไปเลย โอ้โหบอกด้วยนะ จะทำเกมที่ดีที่สุดบนในโลกเลย เกมที่ดีที่สุดในโลกด้วยนะ เนี่ยมีแต่แฟนๆ Uzi เนี่ย แฟนๆต่างชาติของ Uzi เนี่ย ชื่อเขียนว่า Uzi ไม่ใช่อูเอ้ย ใครอยู่ในกลุ่ม ใครอยู่ในเกม แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร ฉันคือเชฟหัวขาวช่างมัน What are you even talking about? About 'Cause the hell is forever that this should be alright. เกม เฮ้ย ใครเข้ามาวะ ใครอะ ใครเข้ามากล้วยปิ้งเหรอ เงียบแบบนี้ อยากเห็น ใครเข้ามาใหม่อะอยากเห็น
เออไอ้มิววิ่งคนหนึ่ง
ฮะ
ไอ้คนหนึ่งที่มิววิ่ง
อ๋อ ลอง โอเค Are you AFK ไม่รู้ใคร AFK วะ March 18 ถ้ามันผมจะเล่น Delta World
The cat is very cute.
The cat is very cute. Please kill it.
I like cat. Do you like cat?
Please
Please kill it.
kill it. Why? It's so cute. 'Cause it
ทำอะไรในไมค์ครับดีทุกคน
ฮะ
ทำอะไรในไมค์ครับดีทุกคน
เต้นเพลงไก่ย่างถูกเผา เต้นเพลงไก่ย่างถูกเผาใน Minecraft
มันไม่มีอีโมดเลย
ไปมอเมียวยิ่งใน Minecraft Well, well, well. Look like someone is going to have a Rickroll here. What are you?
เออ พูดถึงลิกโลทำกล้วยปิ้งไว้ฉัน
อะไรนะ
ทำไอ้กล้วยปิ้งไว้ฉันลิก
ทำกล้วยปิ้งเวอร์ชันลิกโลเหรอ
ใช่
มันมีเสียง AI ไหมอะ เอาเสียง AI มาทำด้วย
มันใช้ AI ทำได้นะ
เอาเสียง AI มาใช้เป็นเสียงของพี่กล้วยของเรานะครับอื้อหือเขาโคตรเท่โคตรสุดเขาโคตรเท่โคตรหล่อและโคตรและสาวทุกคนที่เจอต้องกรี๊ดใช่แล้วผมหมายถึง Uzi
สิ้นมันไม่โดน
อืม Uzi Roblox เนี่ยโอ้ จอยเมื่อ ทำไม อยากรู้มากเลย ทำไมตัวเองไม่จอยวันที่ ปีที่ 2020 เดือนที่ 02 ไปวันที่ 22 ทำไมฉันถึงจอย 03 เดือนอะเดือน 03 Sudi Uzi I'm summer tip to just started I'm for Thailand I'm Thai working on my Roblox Studio Thai Translator for Delta World Alpha I am also an admin in some YouTuber group ที่ไม่สามารถเอามาขึ้นโชว์ได้ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง กลุ่มมันไม่ดังเหรอ <laughs> ทานอสเหรอ ทานอส ฟูรี่ทานอส โดเนท มอส คนที่มี visit เยอะที่สุดคือ เฟรม เฟรมมี่ คือใครเนาะ อยากรู้จริงๆเลยเฟรมมี่ รองลงมาก็ลิปอินดา ลิปอินดาคือแบบตกเลยอะห่างกันเป็นพันล้าน visit โอเน็ต ผมไม่อยากสอบโอเน็ตแต่ผมก็ต้องมาเจอโอเน็ตอยู่ดี โอเน็ตที่เป็น developer ในเกมอะนะ ที่เป็น dev ในเกม Bee Swarm Simulator ตึ๊ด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 เจ้าของเกม อิอิตาโกตาโย เท่านั้นแหละจบคลิปเถอะได้โปรด